ครับพูดถึงในเรื่องของไฟป่าเนี่ยฮะถ้าเกิดไฟป่าขึ้นมาเนี่ยมันก็ต้องมีเจ้าหน้าที่
ใช่แล้ว
นะฮะเข้าไปดับไฟแน่นอนในการเข้าพื้นที่เนี่ยยากลำบากก็ต้องไปต่อสู้กับเปลวไฟต่างๆอาจจะเกิดอันตรายได้
ครับ ครับ
แต่มีเรื่องดีฮะคุณผู้ชมทางคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยนะครับได้มอบกรมธรรม์ความคุ้มครองให้หัวหน้าอุทยานแห่งชาติแม่ปิงเพื่อช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานด้านป้องกันไฟป่าเจ็ดสิบนายครับมูลค่าเจ็ดล้านบาทให้มีหลักประกันความเสี่ยงในการปฏิบัติหน้าที่ครับ ดร.สุทธิพลทวีชัยการเลขาธิการคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยได้มอบกรมธรรม์ประกันอุบัติเหตุกลุ่มนะครับให้เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานป้องกันและรักษาป่าอุทยานแห่งชาติแม่ปิงรวมเจ็ดสิบราย มีนายมัญญานาคพลหัวหน้าอุทยานแห่งชาติแม่ปิงครับรับมอบซึ่งทางอุทยานแห่งชาติแม่ปิงแห่งนี้นะฮะ ก็ต้องบอกว่าครอบคลุมพื้นที่อำเภอดอยเต่าจังหวัดเชียงใหม่ อำเภอลี้จังหวัดลำพูนและอำเภอสามเงาจังหวัดตากนะฮะอุทยานเดียวนี่นะฮะคุมสามจังหวัดนะครับมีเนื้อที่ป่ากว่า หกแสนสองหมื่นเจ็ดพัน ไร่ ซึ่งมีพื้นที่ติดกับเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอมก๋อยเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าแม่ตื่น มีความเสี่ยงต่อการถูกบุกรุกจากพรานป่าที่เข้าไปล่าสัตว์ด้วยการเผาป่าอุทยานนะครับจึงได้จัดเจ้าหน้าที่ออกลาดตระเวนบางครั้งนะครับก็เกิดการยิงปะทะ นอกจากนี้ครับอุทยานแห่งนี้ครับยังมีลักษณะเป็นภูเขาสูงทำให้เสี่ยงกับเจ้าหน้าที่ด้วย
ครับซึ่งกรมธรรม์ประกันภัยอุบัติเหตุกลุ่มครั้งนี้นะฮะก็มาจากทิพยประกันภัยครับเขาบอกว่าก็จะให้ความคุ้มครองกับเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติแม่ปิงทั้งเจ็ดสิบนาย วงเงินเอาประกันคนละ หนึ่งแสน บาทรวมก็เจ็ดล้านบาทนะครับจะเริ่มคุ้มครองตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มกราคมไปจนถึงปีนี้ไปจนถึง ยี่สิบแปด มกราคมปีหน้านะครับก็หนึ่งปีพอดี
ครับ
นะแบบนี้เจ้าหน้าที่หลายๆท่านนะครับก็จะ
อืม